โคตรสวย เจ้าของเก่าน่าจะรักรถสุดๆเลยอ่ะเนี่ยโคตรใหม่ลูกค้าสวยจัดใช้เงินออกรถแค่ศูนย์บาท สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าเต็นท์รถ Worachai คาร์ทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมวี Worachai คาร์กับเต็นท์รถ Worachai คาร์เหมือนเดิมครับที่เดิมฮะเต็นท์รถ Worachai คาร์มีรถท่านเลือกมากกว่าหนึ่งร้อยคันครับมีทุกรูปแบบฮะแต่ณตอนนี้ที่เต็นท์เรามีมาสด้าเยอะมาก อี พี แล้วเราอะไรนะมาสด้าสองใช่ไหมวันนี้พามาดูมาสด้าสามครับเดี๋ยวจะหาว่ามีไม่ครบเซตนะฮะ Mazda3 ของเราตัวนี้สภาพโคตรสวยปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด ครับสีขาวใครตามหาอยู่เป็นตัวซีดานตัวนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ ตัว C ปี สิบหก จดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด สภาพโคตรสวยเชื่อได้เลยว่าลูกค้าทุกท่านใครเห็นก็ต้องชอบเพราะว่าราคาป้ายแดงอยู่ตรงนู้นเลยฮะ แปดแสนกว่าบาทเกือบ เก้าแสน วันนี้เต็นท์รถ Worachai คาร์เอารถคันนี้มาขายหั่นครึ่งครับราคาณตอนนี้ขายแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนต่อเดือนเดือนละ เก้าพัน บาทลูกค้าครับราคานี้ไม่มีอีกแล้วในท้องตลาดถ้าลูกค้ามาเจอสภาพผมตัดสินใจโชะเดียวเลยครับโคตรสวยเดี๋ยวพามาชมฮะดูภายนอกก่อนรูปร่างหน้าตาภายนอกก่อนใหม่ขนาดไหนคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่เข้ามา Worachai ไม่ต้องทำอะไรเลยสวยมากลูกค้าครับสวยมากสวยมากจริงนะสีภายนอกโอ้โหใสกิ๊กเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ชมกันหน่อยดีกว่าเราจะดูกันแต่ภายนอกไม่ได้ต้องดูให้ครบถ้วนนะครับกุญแจอีโมนะกุญแจเป็นตัวกุญแจ keyless นะครับกดปุ่มล็อกรถปลดล็อกนะฮะ ภายในใหม่มากลูกค้าเดี๋ยวเราดูข้างนอกก่อนเดี๋ยวค่อยดูข้างในต่อนะฮะ อ่ะดูห้องเครื่องครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้นะฮะดูให้ชัดดูให้จบดูให้ครบนะฮะนี่เจ้าของเก่าเขาเขาแว็กห้องเครื่องมาให้เราด้วยเจ้าของเก่าน่ารักมากนะดูแลรถดีตั้งแต่ตอนซื้อดูแลรถดีตั้งแต่ตอนใช้แล้วดูแลรถดีตั้งแต่ตอนขายด้วยพอขายนี่แว็กห้องเครื่องมาขายเราด้วยนะหัวน็อตโอ้โหใสๆครับไม่เคยโดนประแจขายนี่ซีลเดิมๆรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุสียังไม่เคยทำลูกค้า สติกเกอร์เดิมๆแล้วดูดิที่ผมชอบคืออะไรนี่คือรถที่ไม่ได้ทำสีแต่ว่าไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยแม้แต่จุดเดียวลูกค้าเก่าน่าจะเคลือบแก้วมานะ น่าจะเคลือบแก้วมานะครับเจ้าของเก่าน่าจะรักรถสุดๆเลยอ่ะเนี่ย อันนี้เป็นรอยเปื้อนรอยเปื้อนนะรอยฝุ่นนะไม่มีสะเก็ดหินเลย นะครับฝากระโปรงไม่มีเลยครับผมโอ้โหสุดจริงที่ผมทำงี้คือผมส่องอยู่นะผมส่องอยู่ว่ามีรอยไหมไม่มีครับลูกค้าครับ สวยจัดลูกค้าน้อยคันนะที่สภาพสวยได้ขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวพาดูต่อครับคันนี้ขาย สี่แสนกว่าบาทเองนะไม่ใช่ขายราคา ห้าหก แสนนะครับ สี่แสนกว่าบาทได้สภาพรถแบบรักษาสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยอ่ะดูยางครับพี่ครับยางนี่ทั้งสี่เส้นคือยางนี่ดอกเหมือนออกจากศูนย์ยางเลยนะคือใหม่มากนี่ยางปีอะไรเนี่ยอ๋อยางปี สองพันยี่สิบสอง ลูกค้าครับยางนี่เพิ่งเปลี่ยนมาด้วยเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ถึงว่าใหม่เอี่ยมเลยอ่ะทั้งสี่เส้นนะครับคือใช้ยาวๆลูกค้าใช้ยาวๆแค่ยางนี่ก็ต้องมีหมื่นกว่าบาทแล้วที่เปลี่ยนมานะฮะมาดูท้ายรถหน่อยท้ายรถนี่เขาติดตั้งกล้องมองหลังให้ด้วยติดตั้งกล้องกล้องมองหลังมาเพื่อให้ลูกค้าเห็นภาพเวลาถอยหลังว่าระยะห่างของเขาเนี่ยห่างเท่าไหร่มีความเสี่ยงไหมอันตรายไหมนอกจากภาพแล้วนะครับเขายังให้เสียงมาด้วยนะติดเซ็นเซอร์นะครับในมุมอับมาให้ด้วยนะสี่จุดนะครับสี่จุดนี้ทั้งทั้งซ้ายทั้งขวาคือได้ยินเสียงชัดทั้งหมดไม่ว่าจะเจอสิ่งกีดขวางทางด้านไหนรถคันนี้เห็นชัดทั้งหมดนะครับอ่ะมาดูห้องผู้โดยสารกันหน่อยไม่ใช่ห้องเก็บสัมภาระกันหน่อยครับ ห้องเก็บสัมภาระครับโอ้โหใหม่มากลูกค้านี่ตะเข็บนี่เดิมๆเลยโอ้โห คืออย่างเงี้ยสภาพอย่างเงี้ยตะเข็บอย่างเงี้ยคือตะเข็บจากโชว์รูมเลยนะผมบอกให้เนี่ยรอยอาร์คเดิมๆเลยเนี่ยคือไม่ได้ใช้เลยอะสิ่งที่ผมเจอในรถในรถเก๋งส่วนใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นแฮชแบ็กหรือสี่ประตูหรือซีดานนะครับตรงพลาสติกตรงเนี้ย จะเป็นรอยเยอะมาก จะเป็นรอยข่วนรอยขนแมวเยอะมากเพราะเวลายกข้าวยกของออกเนี่ยยกของแข็งคือของแข็งคมคมข่วนนิดหน่อยเป็นรอยแล้วลูกค้าครับแต่เนี่ยใช้มาปีสองพันสิบหก สิบเจ็ดใช้มาห้าปีลูกค้ารถคันนี้ใช้มาห้าปีห้าปีนี้ขนของไม่เคยโดนพลาสติกเลยใหม่จริงๆใหม่เหมือนป้ายแดงเลยครับดูห้องเก็บยางอะไหล่หน่อยฮะ ยางอะไหล่ไม่เคยใช้ครับนี่ยางอะไหล่ใหม่เอี่ยมอ่องเลยนี่คือสภาพใหม่จริงๆวันนี้ขายรถสภาพแบบนี้เลยฮะลูกค้าครับใครได้ไปถือว่าโชคดีแล้วกันนะนี่เราคัดรถกันแบบสุดๆเลยวันนี้ไม่โชว์คันนี้ไม่ได้ลูกค้าไม่ได้ต้องเห็นสวยๆเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าใหม่ไม่แพ้ภายนอกไหม โอเคครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในเจ้า Mazda สามกันหน่อยนะผมขออนุญาตสตาร์ทรถก่อน ตัวนี้เป็นระบบ push start นะครับสตาร์ทรถแบบว่าไม่ต้องใช้กุญแจไข มีพวงมาลัย multifunction ปรับเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัย control หน้าจอแสดงผลผ่านจอยสติ๊กตรงนี้นะครับ อารมณ์เหมือน iCommand อ่ะเป็นระบบที่ติดตั้งในพวก Benz บี เอ็ม อ่ะเขาเขาปรับจอยสติ๊กตรงนี้ละ ตรงนี้เขาจะพยายามทำให้มันโล่งที่สุดนะครับ แล้วตัว control เครื่องเสียงจะมาใส่ตรงนี้แทนนะมันก็เลยจะทำให้รถคันนี้ดูล้ำทันสมัยมากขึ้นอีกอ่ามาดูพวงมาลัยครับ ดูสภาพรถคันนี้นะ โคตรใหม่ลูกค้าพูดตรงๆเลยคือโคตรใหม่ พวงมาลัยเนี่ยสัมผัสรู้เรื่องเลยลูกค้าครับไม่มีรอยซ่อมสัมผัสรู้เลยไม่มีรอยซ่อมไม่เคยทำนะนี่คือไม่เคยพ่นสีเลยนี่คือสัมผัสหนังแท้ๆนิ่มๆนุ่มๆคือใหม่มากไม่มีรอยลอกรอยเหงื่อรอยดูแลเจ้าของเก่านี่ต้องดูแลดีมากนะครับเป็นหนังดำเย็บนะหนังดำเย็บนะครับอันนี้คือดีไซน์ของเขาแล้วก็มีโครเมียมตัดตรงด้ามอาจจะมีรอยถลอกจากตรงโลโก้นิดหน่อยสามารถเก็บได้ดูแลรักษาได้แต่ว่าเนื้อสัมผัสตรงนี้เวลาใช้งานเนี้ยดูแลดีมากตรงนี้เป็นเป็นเยอะครับเป็นกันเยอะอันนี้ทำใจฮะคือซื้อมาส่วนใหญ่ก็สี่ปีห้าปีก็จะเริ่มลอกแล้วฮะเริ่มลอกแล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้นี่คือสภาพที่เราเราเราหามาเดี๋ยวเราเก็บให้ลูกค้านะครับดูส่วนอื่นกันหน่อยครับลูกค้าครับนี่ฮะคอนโซลครับลายไม้ครับ เนื้อแอร์ครับโอ้โหใหม่มาก นี่ฮะปิดเสียงปิดเสียงตรงนี้ครับนี่หมุนตรงนี้ฮะประภาคลื่นดู channel ตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนี้เจ้าของเก่ามีเย็บมาเพิ่มเติมนะนะครับนี่เขาแต่งมาเพิ่มเติมถ้าเกิดเป็นของเดิมๆเนี่ยจะไม่ลอกอย่างนี้ง่ายคือเขาจะไปติดหนังด้ายแดงเพิ่มขึ้นมานะครับไหนหนังด้ายแดงเนี้ยติดตั้งเพิ่มเติมเนี่ยฮะนี่ของเก่าอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แกะให้ลูกค้าดูเลย นี่เขาติดตั้งเพิ่มเติมมานะครับ มันไม่ใช่อ c เซสซอรี่จากศูนย์นะคือของเก่าเนี่ยคือเขาจะเป็นหนังหนังปกติอันนี้เขาหุ้มมานะครับติดตั้งเพิ่มเติมมาตอนติดตั้งใหม่ๆก็คงสวยแหละครับแต่ตอนนี้มันลอกแล้วไม่เป็นไรครับตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้อยากให้ลูกค้าชมนะว่ารถของเรานำรถเข้ามาเนี่ยสภาพสวยๆขนาดไหน นะฮะอันนี้คือเบาะนะครับสภาพยังโอเคนะแต่ว่ามันก็มีรอยย่นแหละคือภาษาเบาะหนังแท้นะครับก็จะมีรอยย่นแบบเนี้ยนะฮะรอยย่นแบบเนี้ยนะครับเป็นเรื่องปกตินะฮะแต่อยากให้ดูภายนงภายในคอนโซลคอนโซลสวยครับลูกค้าสวยครับคันนี้สภาพใสๆเลยฮะหัวเกียร์ใหม่มากนะนี่เจ้าของเก่าน่าจะไม่ได้ใส่แหวนนะครับไม่มีริ้วรอยเลยอันนี้คือสภาพสภาพของเจ้า Mazda สามตัว Skyactiv ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด ใครสนใจนะคันนี้อย่าพลาดนะครับติดต่อเข้ามาได้ด่วนๆเลยเป็นตัว C นะราคาครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นราคาถูกกว่าป้ายแดงคือครึ่งหนึ่งถูกกว่าป้ายแดงคือครึ่งหนึ่งเลยคันนี้ขายแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าท่านใดเครดิตดีคือฟรีดาวใช้เงินออกรถแค่ศูนย์บาทนะครับผมผ่อนต่อเดือนเดือนละ เก้าพัน บาทลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาฮะศูนย์ แปด หก สี่ หกตัวแล้วก็เจ็ด ศูนย์ แปด หก สี่ หกตัวแล้วก็เจ็ดเป็นเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผมเองนะครับยินดีรับทุกสายสายไหนไม่รับเดี๋ยวโทรกลับนะครับหรืออยากจะดูรถรุ่นอื่นนะสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้หรือเข้าไปดูในช่องทางอื่นๆโชว์มาเนี่ยทั้งหมดได้เลยนะครับนะครับลูกค้าสะดวกช่องทางไหนติดต่อมาได้และสำคัญช่องทางนี้ YouTube นะครับฝากลูกค้าทุกท่านกด Subscribe เราด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอฝากเจ้า Mazda สาม Skyactiv สองจุดศูนย์ ตัว C คันนี้ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด สภาพสวยใสไร้ที่ติแบบนี้ไว้ด้วยนะครับและนี่นะกระจกมีกล้องหน้าบันทึกด้วยนะครับแถมมาให้นี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาด่วนครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม